เอางี้ดีกว่านะคะ วันนี้นะคะเรากำลังไปบ้านนิวเดย์กันนะคะ วันนี้เราโดนเพื่อนๆโทรตามเนาะ ไม่รู้ว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรเราหรือเปล่า หรือเราเซอร์ไพรส์เขาหรือเปล่าไงประเด็นน่ะ โดนโทรตามอะไรก็คือมาชุดนอนเลยนะคะ คือล้างหน้าแปรงฟันแล้วออกมาเลย แล้วเราก็ถึงบ้านนิวเดย์เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่กันครบเลย คุณแม่มือใหม่นะคะ แล้วก็คนที่กำลังเป็นคุณแม่กำลังนี่ก็อยู่ ครบนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมเครื่องครัวเตรียมอะไรกันก็ไม่รู้ เราไม่รู้อะไรเลยทั้งนั้น เราถามอะไรก็ไม่มีใครบอกเรานะคะ สรุปสุดท้าย เขาถ่ายคลิปกัน คลิปกิน ถ่ายคลิปกินไม่เท่าไหร่ ดูต่อ สรุป
เอาถ้วยเลย
กระเทยโดนแกงค่ะ
แววตาเขาอยากกินนะดู
กระเทยโดนแกงนะคะโดนให้กินปลานิลซาซิมิสดๆนะคะ
อ่า เออโซชิปานิน
แล้วดูอ่ะกระเทยก็ต้องกินกระเทยต้องกินคำใหญ่ด้วย
โอ้โห
กินแบบอร่อยอร่อยเหลือเกินนะคะ ก็ดูอ่ะกินดูจากปากนะคะ ว่ากินคำใหญ่ได้แค่ไหนเนาะโอ้โห สุดท้ายนะคะ มาบ้านเขาเราโดนแกงนะคะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว กินเข้าไปอ่ะกินเข้าไป โดนแกงก็ต้องกินนะคะเคี้ยวเข้าไปไวๆเคี้ยวเดี๋ยวนี้กระเทยรีบเคี้ยวอ่ะสรุปนะคะข้าวเหนียวจะติดคอค่ะ ติดคอไม่พอนะคะ น้ำไม่มีค่ะตายอีกคอแห้ง คอแห้ง คอแห้งไม่เท่าไหร่นะคะคอแห้ง แห้งเหลือเกินตอนนี้นะคะโอ้โหดูจากปลานิลนะคะ สดเหลือเกินโดนแกงค่ะ มันต้องต้มค่ะ ที่จริงมันต้องต้มมา นี่นะคะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับ หลานนะคะ เรียกหลานป้าเนาะอยู่กับคุณหลานนะคะ แล้วก็นี่นะคะ คุณพ่อมือใหม่ คุณพ่อมือใหม่มาแล้ว
ไม่ได้อัดลงสักที
เลย
นี่มาละ
ตายแล้วเสือสิ้นลาย
แกเดี๋ยวก็ไปก็ได้แบบโยนลูกให้
วันใหม่
รับอ่ะ
รู้จักเสือสิ้นลายไหมลูก
ทำไมอ่ะ อ๋อ <laughs> เป็นพ่อลูกอ่อน
มาลูกอ่อนแล้ว
อืม
โอ้โห หมดกัน
ผมมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบครับ
<laughs>
เราก็ต้องรับผิดชอบลูกก็ต้องรับผิดชอบ
อันนั้นก็ต้องรับ